สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive facebook dot com slash bigglive และเว็บไซต์ ITCOOLGANG dot com ท่านนะครับ IT Tip ตอนนี้ยังอยู่กับ Samsung Galaxy Note ยี่สิบ Ultra เหมือนเดิมนะครับ ฟีเจอร์ต่อมาที่เราจะพูดถึงก็คือ Link To Windows ซึ่งจะเป็นหน้าตาแบบนี้หลัง setup เสร็จนะครับ แต่เราจะพาคุณไปดูตั้งแต่วิธีการ setup จนถึงการเปิดแอปผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ พร้อมแล้วไปรับชมกันเลย แต่ก่อนที่จะไปถึงในขั้นตอนนั้นผมขอบอกก่อนนะครับ Link To Windows นั้นตอนนี้ยังใช้ได้กับมือถือ Samsung เท่านั้นนะครับ และก็ยังรองรับกับตัวของแอปพลิเคชันตัว Your Phone ที่ต้องอัปเดตเท่านั้นถึงจะสามารถเปิดแอปได้ และตอนนี้มือถือ Samsung รองรับเพียงยี่ห้อเดียวเท่านั้น การเชื่อมต่อถ้า Wi-Fi ไม่แรง ตัวแอปจะกระตุกอย่างเห็นได้ชัดแน่นอนครับ โอเคคำเตือนมีเท่านี้ พร้อมแล้วไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ
เอาละครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในหน้าจอของตัว Samsung Galaxy Note ยี่สิบ นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดึงปากกา S Pen มา มันจะมีฟังก์ชันกระโดดขึ้นมานิดนึงนะครับ วิธีการสำหรับ Link to Windows นะครับ ก็คือลาก notification ลงมานะครับ หลังจากนั้นเราเลือกไปที่ปุ่มคำว่า Link to Windows นะครับ นั่นก็คือไอตัวเครื่องหมายตัวนี้นะฮะ ตัวที่เป็นคำว่า Link to Windows ที่คุณเห็นอยู่นี่แหละครับ ง่ายๆ ก็วงกลมเข้าไป กดเข้าไปเลยแล้วกัน ไม่ต้องวงกลมแล้ว เพราะว่าวงกลมไม่ติดนะฮะ อ่ะ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ setup อะไรให้เรียบร้อยนะครับ โดยการใช้ Microsoft Account Microsoft Account นั่นก็คืออีเมล at hotmail at windows live at อะไรสารพัดที่เป็นของ Microsoft นะครับ หลังจากนั้นเรากดปุ่มไปที่ link your phone and พี ซี หลังจากนั้นมันก็จะให้เรา continue นะครับ ตอนนี้มันจะจะให้คุณสแกนนะครับ แต่ว่าในกรณีนี้ผมจะไม่สแกนละกัน เดี๋ยวผมจะให้เครื่องนั้นเข้าไปใน Account ผมโดยตรงนะครับ แต่ที่จริงอ่ะวิธีสแกนเนี่ยจะง่ายกว่า หรือแล้วเข้าไปที่นี่ครับ aka dot ms slash link phone ก็ได้เหมือนกัน เมื่อคุณล็อกอินแล้วก็เชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าจอนี้นะครับ ให้คุณกดคำว่า yes link this พี ซี นะครับ เมื่อกด yes ปุ๊บเนี่ย ตัวคอมพิวเตอร์นะครับ มันก็จะขึ้นมา เราให้กดเลขตามตัวนี้ไปนะครับ นั่นก็คือหมายเลข สิบเจ็ด จากนั้นพอกดปุ๊บ แล้วก็ continue นะครับ ซึ่ง continue นั้นก็คือ continue ใน พี ซี นะฮะ แล้วก็รอ confirm code ประมาณแป๊บหนึ่ง หลังจากนั้นนี่ครับ ในมือถือก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว มันก็จะมีการขึ้นว่า เอ้ย เราจะ add device อื่นไหม แล้วก็อีเมลเราคืออีเมลนี้ จะใช้ Data จากมือถือไหม จะมีเรื่องของ Health อะไรพวกนี้ต่างๆ เรียกว่า จากมือถือเนี่ย ตอนนี้คือกดเปิดปุ๊บใช้งานได้ทันทีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนของคอมกันดีกว่าครับ
เอาละครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับหน้า Link to Windows นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้มันก็เชื่อมต่อกับมือถือของเราไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนแรกตอนนี้คือมันจะมีเรื่องของการมอง message นะฮะ ก็คือเราสามารถมอง message พวกนี้ได้นะครับ ก็คือมันลิงก์จากในเครื่องมา อันที่สองนะครับ notification นะครับ เราก็สามารถที่จะ ตั้งเปิดให้มีการแจ้งเตือนผ่านตัวนี้ได้นะครับ สาม โทร ก็คือเอาง่ายว่าถ้าสมมุติว่ามือถือของคุณเปิดอยู่นะครับ เราก็สามารถที่จะสั่งใช้งานโทรได้นั่นเองครับ ก็คือทุกอย่างนั้นกด Link to Windows เท่านั้น เดี๋ยวมันก็จะทำได้เองนะครับ ก็คือ Set up ผ่านตัวเครื่องนะครับ แล้วก็มือถือจะกดให้กด allow แล้วมันจะมี notification ขึ้นตรงนี้ เท่ากับว่าคุณสามารถที่จะใช้งานโทรได้จากมือถือนะครับ แต่ว่าถ้าไม่ขึ้นก็เป็นแบบนี้ ซึ่ง เออช่างมันเถอะ ต่อมาเรามาดูนี่ดีกว่าครับ ไฮไลท์ของมันนะครับ นอกจากเรื่องของ photo การย้ายอะไรต่างๆเนี่ย เราสามารถที่จะเปิดแอปพลิเคชันผ่านตัวของคอมพิวเตอร์นะครับ ได้เลยโดยไม่ต้องง้อไอ้เจ้ามือถืออีกต่อไปนะครับเรียกได้ว่าสะดวกสบายมากๆเลยทีเดียว อ่ะ เราจะเปิดอะไรให้คุณดูดีเอาเปิดเครื่องคิดเลขก่อนละกันนะครับ มันก็จะมีการโหลด แป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นโทรศัพท์เนี่ยมันก็จะมีการยืนยันในการถามว่า เอ้ยต้องการ stream ไหมนะครับ ก็ กดสตาร์ทของมือถือ หลังจากนั้นรอแป๊บหนึ่งนะครับ นี่มันก็จะขึ้นมา โอ้โห ขึ้นมาแบบนี้เลยนะฮะ ถามว่าเปิดได้สูงสุดกี่แอป ถ้าที่จำได้นะครับ สามครับ อ่ะ อันที่สองผมลองเปิด Instagram แล้วกันนะครับ มันจะขึ้นอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับ แล้วคุณสามารถ pin ได้ไหม นี่คุณสามารถที่จะ pin มันได้นะครับ นี่ pin เข้ามาอยู่ที่ Start Menu ได้นะครับ แต่ตอนนี้ Start Menu ผมค่อนข้างเต็ม ก็เลยทำให้มันไม่ขึ้นนะครับ ก็เป็นเรื่องปกติไป เนี่ยเราสามารถที่จะดู Instagram ได้นะครับ แล้วก็เปิด แอปอื่นๆได้ไหมนะครับ ก็เปิดได้เนี่ยเปิด My File ก็เป็น Open อย่างนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยก็ถือว่าสะดวกดีนะครับ นอกจากนี้นะครับ คุณสามารถที่จะกด แล้วก็ควบคุมผ่านตัวของหน้าจอมีการใช้งานฟังก์ชันต่างๆเนี่ยเรียกได้ว่าเหมือนกับตัวของ พี ซี เลยนะฮะ ความหน่วง
อ่ะแน่นอนผมว่าพูดเลยว่าเออมันก็หน่วงแหละ มันก็เหนื่อยเป็นเรื่องธรรมดานะครับ มันไม่ได้เหมือนกับ Samsung DeX ที่ Samsung DeX มันเร็วกว่านะครับ แต่ว่าอย่างน้อยก็ดีกว่าไม่มีแล้วกันนะครับคุณผู้ชมเนี่ยครับ ก็คือ Link to Windows เวอร์ชันใหม่นะครับ ใช้กับมือถือ Samsung ได้ แล้วก็ใครใช้มือถือ Samsung อยู่ก็ลองเล่นดูนะครับ ก็จบการรีวิว แล้วก็ทิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ